พี่ปอนกับภูวิน ใครคลั่งรักมากกว่า แน่นอนต้องเป็นพี่ปอนครับผมเพราะน้องภูวินเขายังเด็กอยู่นะครับเขาต้องเป็นคนถูกรับความรัก จากพี่น่าจะดีกว่า ครับ รีวิวน้องภูวินหน่อยน้องภูวินก็ เป็นน้องที่ ติ่มครับ <laughs> สั้นๆคำเดียวนะติ่มครับ อยู่บ้านเหรอใช่ครับอยู่บ้านครับ ตอนนี้น้องภูวินน่าจะอ่านหนังสือนะครับทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้น้องเขาสอบตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้น้องๆนะครับผม นี่ชุดนอนหรือยังยังเลยพี่ป้องเพิ่งถึงบ้านเองครับ ก็เลยมาไลฟ์เพราะว่าว่างครับ เผาหลุยหน่อยค่ะวันนี้หลุยเผาเราไปนะครับว่าเราเป็นคนเหงาก็จริงครับผมส่งติ๊กเกอร์คาหลุยยามว่างครับหลุยก็ ยังไงดีล่ะเป็น คนที่ มี energy ตลอดเวลาครับ Hello from Myanmar Hello <laughs> เอ้ยฟิลเตอร์มัน อ้าวอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอฟิลเตอร์เพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้ สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ภูวินเผาเอ้ยไม่ใช่อ่านหนังสือก่อนนะครับน้องสอบตัวสุดท้าย รีวิวนีโอเหรอครับ ก็เดือนเป็นยังไงนีโอก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม ฝากบอกพี่นีโอหน่อยค่ะหนูคลั่งรักเขาได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกให้นะครับ ฮัลโหล Do you like cat?